ดูกฎของกรรมดูยากกว่าผี ไอ้ตัวกรรมที่มันจะเข้ามาเล่นงานมันตั้งเป็นแถวเป็นระยะระยะ มันเป็นเหมือนกับตัวบุคคล บางตัวก็เหมือนกับควายไอ้คำควายมันก็คนควายคำคนก็เป็นคน กรรมนกมันก็เป็นลูกนกนก มันจะทยอยเข้ามาทำร้ายร่างกายของเรา แต่ว่ามันยังยังไม่ให้ตาย ถ้าตายแล้วหมดทุกขเวทนามันยังไม่ให้ตายมันจะทรมานเรื่อยไป ถ้าอยากจะดูใช่แบบนี้อันนี้ต้องเชื่อแล้วเพราะโดนมาเองแล้ว ก็มีอีกคนหนึ่งที่พอจะเชื่อกฎกรรมได้คือละอองเห็นกรรม เพราะว่าก่อนเห็นกฎกรรมไอ้กรรมที่ตามได้งานของพ่อมันล้อมรอบแต่เวลานี้เหลือตั้งแถวมันบางไปแล้ว ขนาดตั้งแถวมันก็ตั้งตัวไม่ติด ไอ้ตัวนี้ออกไปตัวนั้นก็เข้ามามันตั้งตัวไม่ติด <coughs> จะรวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ความศักดิ์สิทธิ์ของพระ เป็นของจริง ท่านบอกว่าเท่าที่อยู่ได้เวลานี้เพราะฉันช่วยเธอ งานที่หนักที่สุดคือซอยสายลม ไม่มีเวลาพักเหนื่อยขึ้นมาประเดี๋ยวเดียวก็ต้องลง ร่างกายพอดีๆเข้าซอยสายลมปั๊บวันแรกเริ่มไม่สบายแล้ว พูดหนักๆเข้ามันก็เล่นงาน กินไม่ได้ลำดับกินข้าวได้สองสามช้อน แต่ก็เท่าที่ทนไหวเพราะกำลังของพระท่านช่วย ถามว่าพระอะไรก็บอกบอกได้เลยว่าพระพุทธเจ้า <coughs> พระพุทธเจ้าครั้งละสี่องค์ช่วยที่ซอยสายลม งานไหน จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ไหนอยู่หน้า เบื้องหน้าคือเป็นเจ้าของงาน อีกสามองค์ก็คุมอยู่คุมร่างกาย บอกกันตรงๆแบบที่ไม่ต้องรู้ใครก็ว่าโอโออุตริมนุสธรรมนี่พูดไม่ชัดนะ ในเมื่อมันเป็นของจริงใครจะกล่าวหายังไงก็เชิญถ้าไม่เป็นไรมันแก่แล้วอยากจะตายอยู่แล้ว ถ้าพ้นงานนี้ได้เมื่อไรตายได้เมื่อนั้น ถ้าพ้นงานพ้นงานนี้ไม่ได้ ต้องตายตามเวลา ก็รวมความว่าถ้าใครเขาจะแกล้งฟ้อง ว่าพระองค์นี้อวดอุตริมนุสธรรม แล้วก็พระผู้ใหญ่ท่านเชื่อท่านสั่งสึก จากความเป็นพระ เวลานั้นก็ถือหมดหน้าที่ ถ้าหมดหน้าที่เราก็ตายนะหมดเรื่องราว